สวัสดีผู้ชมและผู้ฟังทุกท่านนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องราวที่น่าสนใจ และเต็มไปด้วยความลึกลับ นั่นคือเรื่องราวของชาวไวกิ้งครับ ซึ่งชาวไวกิ้งเนี่ยครับเป็นกลุ่มชนที่มีชื่อเสียงโด่งดังในยุคกลางตอนต้น ซึ่งพวกเขานะครับจะถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ และวรรณกรรมหลาย ๆ เรื่องเลย อย่างเช่นถ้าเป็นเกมนะครับก็ Clash of Clans จะมีคนเถื่อนใช่ไหมรวมถึงซีรีส์ดังใน Netflix อย่างเรื่อง Viking Valhalla นะครับ แล้วก็มีอนิเมะด้วยนะที่ผมเคยดูมานะอนิเมะก็เป็น Vinland Saga นะครับ ตอนแรกก็เห็นชาวไวกิ้งหลายๆ จากหลาย ๆ เกมหรือหลาย ๆ เรื่องอะไรอย่างงี้ก็เฉยๆพอมาดูเรื่อง Vinland Saga แล้วมันเหมือนว่าเข้าเส้นนะครับแบบว่าเกิดข้อสงสัยว่า เฮ้ยทำไมชาวไวกิ้งมันดูโหดร้ายจังวะ จริง ๆ แล้วชาวไวกิ้งหมายถึงอะไรกันแน่ แล้วพวกเขาเป็นใคร หากทุกคนพร้อมกันแล้ว เราไปรับชมและรับฟังเกล็ดความรู้เล็กๆ น้อยๆ ไปพร้อมๆกันครับ หลายคนนะครับอาจจะคิดว่าชาวไวกิ้งเป็นเพียงแค่กลุ่มนักรบที่มีหมวกเขาและเรือยาวที่มีหัวเป็นมังกร แต่นั่นเป็นเพียงแค่ลักษณะส่วนหนึ่งของพวกเขาเท่านั้นครับ ชาวไวกิ้งนะครับมาจากพื้นที่ในสแกนดิเนเวีย ซึ่งประกอบไปด้วยประเทศนอร์เวย์ สวีเดน และเดนมาร์กในปัจจุบันครับ ชาวไวกิ้งนี่ครับไม่ได้เป็นเพียงแค่กลุ่มนักรบ แต่ยังเป็นนักสำรวจ นักค้าขาย นักตั้งถิ่นฐาน และเกษตรกรที่มีบทบาทสำคัญในการเปลี่ยนแปลงหน้าประวัติศาสตร์ของยุโรปในช่วงหลายร้อยปีเลยแหละครับ แต่การที่เรามักจะเห็นภาพของชาวไวกิ้งในลักษณะของนักรบที่ดุร้าย เป็นเพราะว่าพวกเขานะครับมักจะออกโจมตีและปล้นสะดมเมืองต่างๆในยุโรปเป็นประจำเลย แต่ในความเป็นจริงแล้วพวกเขาไม่ได้เป็นเพียงแค่โจรสลัดหรือเพียงนักรบอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ พวกเขาก็ยังมีชีวิตที่หลากหลาย และเต็มไปด้วยความซับซ้อนนั่นเอง การเดินทางและการโจมตีของชาวไวกิ้ง เดี๋ยวเรามาพูดถึงการโจมตีครั้งแรกของชาวไวกิ้งดีกว่าครับ ซึ่งเหตุการณ์นี้นะครับได้รับการบันทึกไว้ในปีคริสตศักราช 793 เมื่อชาวไวกิ้งนี่ครับได้โจมตีเกาะไอโอนา ซึ่งเป็นเกาะที่ตั้งของอารามไอโอนา และอารามไอโอนานี้นะครับก็เป็นศูนย์กลางของศาสนาคริสต์ในเกาะอังกฤษเลยทีเดียว และเหตุการณ์ครั้งนี้เป็นที่รู้จักกันในชื่อการโจมตีที่เกาะไอโอนา ซึ่งถือเป็นการเริ่มต้นของยุคไวกิ้ง และการโจมตีที่เกิดในหลาย ๆ ส่วนของยุโรปในช่วงหลายทศวรรษถัดมา การโจมตีนี้ไม่เพียงแค่ทำให้เกิดความตกใจในหมู่ผู้คนในท้องถิ่นเท่านั้นครับ แต่มันยังทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางการทหาร การป้องกัน และการตั้งถิ่นฐานในภูมิภาคต่างๆ ที่ถูกโจมตี โอเค เดี๋ยวผมก็จะไปลักษณะการโจมตีและการเดินทางของชาวไวกิ้งดีกว่านะ ในส่วนนี้นี่ครับ การโจมตีของชาวไวกิ้งนี่ครับมีลักษณะที่เฉพาะตัวที่พวกเขานะครับแตกต่างจากนักรบในยุโรปสมัยนั้นเลย ความสำเร็จของพวกเขานะครับมาจากการใช้เรือไวกิ้งนะครับที่เรียกกันว่า Long Ships ซึ่งเป็นเรือที่สามารถเดินทางได้อย่างรวดเร็วทั้งในทะเลและแม่น้ำและสามารถเข้าไปในพื้นที่ที่ไม่สามารถเข้าถึงได้ง่ายนะครับ เรือไวกิ้งนี่ครับเป็นเรือที่มีความยาวและความกว้างพอดี มีท้องเรือที่แบนนะครับและทำให้มันสามารถที่จะแล่นได้ทั้งในน้ำลึกและน้ำตื้น หรือแม้แต่ในแม่น้ำและชายฝั่งที่มีคลื่นลมแรง เรือเหล่านี้นะครับสามารถพาพวกเขาล่องไปตามแม่น้ำสายต่างๆ ที่เชื่อมต่อกับทะเลเมดิเตอร์เรเนียนและทางเหนือ รวมถึงสามารถเดินทางข้ามทะเลไปยังเกาะและดินแดนห่างไกลได้ เดี๋ยวเราจะมาพูดการโจมตีในยุโรปและการขยายอาณาจักรของชาวไวกิ้งต่อนะครับ สิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้นะครับไม่ได้เป็นการแบ่ง Timeline ให้นะ ไม่ได้เรียง Timeline ให้ แต่เป็นการแบ่งโซน แต่ละที่ว่าประมาณว่า ไปตีที่ไหนมาบ้าง ช่วงเหตุการณ์ประมาณไหน ซึ่งเหตุการณ์ที่ผมจะพูดในตอนนี้นะครับเป็น เหตุการณ์ที่สำคัญที่เกิดขึ้นต่อมาในช่วงหลายสิบปี หลังจากการโจมตีที่เกาะไอโอนา โดยพวกเขานะครับได้บุกโจมตีอังกฤษ ซึ่งชาวไวกิ้งได้โจมตีเมืองต่างๆ และอารามที่สำคัญ โดยการโจมตีของพวกเขานะครับมักจะเกิดขึ้นในช่วงต้นฤดูใบไม้ร่วง โดยเริ่มจากการโจมตีทางทะเล พวกเขานะครับใช้เรือไวกิ้งในการเดินทางไปยังชายฝั่งอังกฤษ เช่นเมืองเยอร์กในปีคริสตศักราช 866 ภายใต้การนำของราชาไวกิ้งรูลิก ได้บุกยึดเมืองเยอร์กและตั้งเป็นอาณานิคมในดินแดนที่พวกเขาเรียกว่าเดนลอหรือถ้าเป็นชื่อไทยก็ประมาณว่าดินแดนไวกิ้ง ซึ่งรวมถึงส่วนใหญ่ของอังกฤษตอนเหนือและก็ฝั่งตะวันออกด้วย นอกจากนี้นี่ครับในปีคริสตศักราช 1016 การต่อสู้ที่สำคัญระหว่างคานุตกษัตริย์แห่งเดนมาร์กและอังกฤษก็ทำให้เกิดการสร้างอาณาจักรไวกิ้งที่กว้างขวางครอบคลุมทั้งเดนมาร์ก อังกฤษ และนอร์เวย์ โอเค เดี๋ยวเราว้าไปที่ การโจมตีของไอร์แลนด์แล้วก็สกอตแลนด์นะครับ ชาวไวกิ้งนะครับยังได้โจมตีไอร์แลนด์และสกอตแลนด์ด้วยนะครับ โดยเฉพาะที่เมืองดับลิน ซึ่งเป็นเมืองที่มีการตั้งถิ่นฐานของชาวไวกิ้งที่สำคัญในไอร์แลนด์เลย ในช่วงกลางศตวรรษที่ 9 ชาวไวกิ้งนะครับได้บุกไปตั้งเมืองขึ้น และก่อตั้งอาณาจักรของตนเองในเมืองดับลินด้วย รวมถึงได้ตั้งเมืองอื่นๆ เช่นเบลฟัสต์และคอร์ก ส่วนในสกอตแลนด์นะครับพวกเขาได้โจมตีเมืองต่างๆ เช่นเอดินเบิร์กและกลาสโกว์ การตั้งถิ่นฐานของชาวไวกิ้งในสกอตแลนด์ส่วนใหญ่ จะอยู่ในพื้นที่ทางตอนเหนือที่รู้จักกันในชื่อเชตแลนด์และโอ๊กนีไอซ์แลนด์หรือที่เรียกว่า หมู่เกาะโอ๊กนี ซึ่งถือว่าเป็นจุดศูนย์กลางสำคัญของชาวไวกิ้งในช่วงที่พวกเขาขยายอาณาเขตเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราว้าไปที่การโจมตีในฝรั่งเศสกันนะครับ การโจมตีในฝรั่งเศสนะครับเริ่มต้นในปีคริสตศักราช 841 เมื่อชาวไวกิ้งนะครับได้โจมตีปารีส การโจมตีครั้งนี้นะครับทำให้เมืองปารีสถูกปล้น และบังคับให้มีการจ่ายค่าไถ่ ชาวไวกิ้งยังได้เข้าปล้นตามเมืองชายฝั่งในภาคเหนือของฝรั่งเศส และในที่สุดพวกเขาก็ได้ตั้งอาณานิคมในนอร์มังดี ซึ่งมีการทำข้อตกลงระหว่างชาวไวกิ้งแล้วก็พระเจ้าชาร์ลที่ 2 ของฝรั่งเศสในปีคริสตศักราช 911 เพื่อให้ชาวไวกิ้งสามารถที่จะตั้งถิ่นฐานในแถบนั้นได้ครับ นอกเหนือจากการโจมตีและการปล้นนะครับ ชาวไวกิ้งก็ยังมีความสามารถ ในการตั้งถิ่นฐานและสร้างอาณาจักรในดินแดนที่พวกเขาไปถึง ตัวอย่างเช่นนะครับ การตั้งถิ่นฐานในไอซ์แลนด์ ไอซ์แลนด์นะครับ ตรงนี้ผมพูดถึงไอซ์แลนด์นะ แต่ด้านบนผมพูดว่าไอร์แลนด์ เป็นคนละส่วนกันนะครับ อย่าสับสนกันเนาะ ไอซ์แลนด์นะครับถือเป็นหนึ่งในประเทศที่ได้รับผลกระทบจากการตั้งถิ่นฐานของชาวไวกิ้ง โดยชาวไวกิ้งนะครับได้เดินทางไปยังไอซ์แลนด์ตั้งแต่ช่วงปลายศตวรรษที่ 9 และตั้งอาณานิคมขึ้นในที่นั่น กลายเป็นประเทศที่เต็มไปด้วยอิทธิพลจากชาวไวกิ้ง การเดินทางของชาวไวกิ้งนะครับไม่เพียงแต่มีผลต่อยุโรปเท่านั้นนะ แต่ว่าพวกเขานะครับได้ไปถึงอเมริกาเหนือกันเลยทีเดียว โดยการสำรวจในบริเวณที่เรียกว่าวินแลนด์ ซึ่งอยู่ในพื้นที่ที่เป็นชายฝั่งของแคนาดาในปัจจุบันนั่นเอง ซึ่งชาวไวกิ้งที่นำโดยเลฟ อีริกสันนะครับได้เดินทางมาถึงอเมริกาเหนือในปีคริสตศักราช 1000 ซึ่งถือเป็นการสำรวจที่มีความสำคัญ แม้ว่าพวกเขาจะไม่ได้ตั้งถิ่นฐานอย่างถาวรในอเมริกาเหนือก็ตาม สังคม วัฒนธรรม และการใช้ชีวิตของชาวไวกิ้ง เมื่อพวกเราพูดถึงสังคมไวกิ้งก็คงจะนึกถึงภาพของเหล่านักรบที่มีการต่อสู้และก็ฝึกฝนทักษะการต่อสู้อยู่ตลอดเวลาใช่ไหมล่ะครับ แต่นอกเหนือจากนั้นนะครับชาวไวกิ้งก็ยังมีวิถีชีวิตที่หลากหลาย และก็ยังมีวัฒนธรรมที่น่าสนใจอย่างมากอีกด้วย ในยุคไวกิ้งนั้น มีสังคมที่แบ่งออกเป็นชนชั้นต่างๆนะครับ ตั้งแต่ชนชั้นที่สูงที่สุด ชนชั้นประมาณกลางๆ แล้วก็ชนชั้นล่างๆ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงชนชั้นแบบละเอียดกันดีกว่า มันก็ไม่ละเอียดมากเลยครับ แต่ว่าพอที่จะทำให้ทุกคนนึกภาพและก็เข้าใจได้ โอเค ชนชั้นที่สูงที่สุดของชาวไวกิ้งนะครับก็จะเป็นชนชั้นขุนนางครับ ซึ่งพวกเขานี่ครับคือกลุ่มที่มีอำนาจทางการเมืองและทหาร พวกเขามักจะเป็นผู้ปกครองดินแดนที่มีอำนาจเหนือการตัดสินใจสำคัญในสังคมเลย รวมถึงการจัดการเรื่องการทำสงคราม และการปกครองในบางกรณี พวกเขายังมีบทบาทในการบริหารทรัพยากรและเป็นเจ้าของที่ดินจำนวนมากด้วยนะครับ ส่วนชนชั้นถัดมานะครับก็จะเป็นชาวบ้าน ซึ่งชาวบ้านนะครับเป็นชนชั้นกลางแล้วก็มีจำนวนมากที่สุดในสังคมไวกิ้งด้วย โดยพวกเขานะครับมักจะประกอบอาชีพประมาณว่าชาวนาช่างฝีมือ หรือพ่อค้าขายสินค้าทั้งในและก็นอกดินแดนไวกิ้ง พวกเขามีบทบาทสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของสังคม และส่วนมากมีสิทธิ์ในการเข้าร่วมในการตัดสินใจในที่ประชุมการประชุมของชาวไวกิ้งครับ ซึ่งเป็นการประชุมที่สำคัญสำหรับการตัดสินใจเรื่องต่างๆของชุมชน และชนชั้นต่อมานะครับเรียกว่าชนชั้นทาส ทาสคือชนชั้นที่ต่ำที่สุดของสังคมไวกิ้งแล้ว พวกเขามักจะถูกจับหรือซื้อมาเป็นแรงงานให้กับขุนนางหรือชาวบ้านทาสนะครับไม่ได้มีสิทธิ์ในทรัพย์สินหรือการตัดสินใจต่างๆเลยและมักจะทำงานหนักเช่นการเก็บเกี่ยวแล้วก็ทำฟาร์มหรือการดูแลสัตว์โอเคครับเดี๋ยวเรามาพูดถึงการปกครองของชาวไวกิ้งกันดีกว่าสังคมไวกิ้งนะครับมีการปกครองที่ไม่ใช่แบบระบบศักดินานะครับแต่เป็นระบบที่มีการประชุมแล้วก็ทำข้อตกลงกันในกลุ่มต่างๆโดยเรียกว่าซิงค์นะครับเป็นสถาบันที่สำคัญที่สุดในกระบวนการตัดสินใจของการเมืองติงนะครับคือการประชุมที่จัดขึ้นโดยกลุ่มที่มีสิทธิ์เลือกหรือการประชุมของผู้นำชุมชนซึ่งสมาชิกทุกคนในชุมชนก็สามารถที่จะเข้าร่วมได้นะครับการประชุมนี้จะเกี่ยวข้องกับการตัดสินใจเรื่องสำคัญเช่นการแก้ไขข้อพิพาทการเลือกผู้นำหรือการตัดสินใจเกี่ยวกับสงครามการปกครองในสังคมไวกิ้งนะครับจึงมีความร่วมมือจากทั้งขุนนางและชาวบ้านในการตัดสินใจและไม่มีระบบการปกครองที่เข้มงวดเหมือนในสังคมอื่นแต่อย่างใดผู้ชมและผู้ฟังบางท่านนะครับก็อาจจะเป็นเพศสตรีนะครับก็อาจจะแบบ เกิดข้อสงสัยว่าเอ้าแล้วผู้หญิงในยุคนั้นน่ะสังคมไวกิ้งอ่ะเป็นไงบ้างมีสิทธิ์อะไรบ้างไหมหรือเป็นแบบเหมือนสังคมสยามอ่ะที่แบบเหมือนทาสเลยอ่ะผู้หญิงนี่แทบจะไม่มีสิทธิ์มีเสียงอะไรเลยเดี๋ยวเรามาพูดถึงตรงนี้กันสักประเดี๋ยวนะครับ บทบาทของผู้หญิงในสังคมไวกิ้งนะครับมีความสำคัญมากกว่าที่หลายคนคิดเลยนะครับโดยเฉพาะในแง่ของการมีสิทธิ์ในทรัพย์สินและการดำเนินชีวิตในสังคมพวกเขานะครับมีสิทธิ์ในการครอบครองที่ดินด้วยและก็สามารถมีบทบาทในการตัดสินใจในครอบครัวหรือการจัดการทรัพย์สินนั่นเองผู้หญิงไวกิ้งนี่ครับมักจะแต่งงานเมื่อถึงวัยที่เหมาะสมและสามารถที่จะเลือกคู่ครองได้ในบางกรณี นี้หมายถึงก็ประมาณว่า อาจบางคู่ก็คงแบบว่าโดนบังคับแต่งงานนะครับแต่บางคู่ก็คงที่แบบว่าเลือกได้แบบเสรีถ้าแบบว่าอยู่ดีๆหัวหน้ามาอุ้ยข้าต้องการผู้หญิงคนนี้ก็คงต้องทำใจถึงแม้ว่าผู้ชายนะครับจะมีบทบาทหลักในการตัดสินใจทางการเมืองและการต่อสู้แต่ผู้หญิงไวกิ้งนะครับก็ยังคงมีอำนาจในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับครอบครัวและทรัพย์สินประมาณว่าในบ้านข้าใหญ่ที่สุด <laughs> ทุกคนก็คงอาจจะนึกภาพออกใช่ไหมล่ะซึ่งในทางกฎหมายนะครับผู้หญิงไวกิ้งนะครับก็มีสิทธิ์ที่จะฟ้องร้องหรือมีสิทธิ์ตามกฎหมายต่างๆเลยนะครับหากมีการละเมิดสิทธิ์ของพวกเขาเองถึงแม้ว่าผู้หญิงจะไม่ได้รับการยอมรับในเรื่องของการเป็นผู้นำทางการเมืองแต่พวกเขาก็มีบทบาทสำคัญในหลายด้านของชีวิตสังคมและเศรษฐกิจของชาวไวกิ้งนะครับโอ้โหหลังจากที่ผมหาข้อมูลในช่วงนี้ผมก็รู้สึกแบบเหลือจะเชื่อนะในความที่สังคมที่แบบดูดิบเถื่อนอะในเรื่องที่เราแบบเคยดูมาตามวรรณกรรมตามเรื่องราวที่เขาชอบเล่าเกี่ยวกับชาวไวกิ้งดูแบบเถื่อนๆผู้หญิงนี่มีบทบาทมากกว่าที่ผมคิดไว้เยอะเลยนะครับต่างจากที่ ประเทศเอาเราในตอนยุคโบราณที่ผู้หญิงไม่มีสิทธิ์ไม่มีเสียงอะไรแล้วก็หลายๆประเทศนะครับว่าไม่มีสิทธิ์ที่จะตัดสินใจเลยและ สังคมไวกิ้งนี้เป็น ช่วงปีที่เก่าแก่มากนะครับศตวรรษที่ 8 หรือปี 800 นั่นเอง การแลกเปลี่ยนและอิทธิพลของชาวไวกิ้ง ชาวไวกิ้งนี่ครับ มีการสร้างเครือข่ายการค้าที่กว้างขวางทั้งในและนอกดินแดนของตนเองโดยเฉพาะในด้านการค้าทางทะเลที่มีเชื่อมโยงอาณาจักรไวกิ้งกับส่วนอื่นๆของโลก โดยเฉพาะกับอาณาจักรในยุโรปตะวันตกอาณาจักรในตะวันออกกลางและอาณาจักรในแถบเอเชียการค้ากับยุโรปตะวันตกและอาณาจักรต่างๆนะครับชาวไวกิ้งมีการค้าสินค้าหลายประเภทเลยนะครับอย่างเช่นเครื่องประดับโลหะมีค่าอัญมณีผ้าและก็สินค้าหัตถกรรมจากพื้นที่ต่างๆในยุโรปโดยเฉพาะกับฝรั่งเศสอังกฤษแล้วก็สเปนครับในทางการค้ากับ ตะวันออกกลางนะครับพวกเขาก็มีการติดต่อกับพ่อค้าชาวอาหรับด้วยนะแล้วก็มีการแลกเปลี่ยนสินค้าเช่นเครื่องเงินผ้าและก็เครื่องปั้นดินเผาต่างๆรวมถึงเครื่องประดับที่เป็นของหรูหราซึ่งได้นำไปสู่การแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรมด้วยเช่นกันชาวไวกิ้งก็มีการเดินทางไปถึงเส้นทางการค้าที่ยาวไปจนถึงภูมิภาคเอเชียเช่นที่เมืองคอนสแตนติโนเปิลซึ่งตั้งอยู่ในแหลมบอลข่านทำให้มีการแลกเปลี่ยนสินค้าหลายประเภทเลยเช่นสินค้าหรูหราจากจีนและอาณาจักรอื่นๆแถบเอเชียเดี๋ยวเรามาฟังในส่วนอิทธิพลในด้านภาษาและชื่อสถานที่ดีกว่านะครับชาวไวกิ้งนี่ครับก็ได้ทิ้งร่องรอยในด้านภาษาและชื่อสถานที่ในดินแดนที่พวกเขาเคยตั้งถิ่นฐานหรือเดินทางไปถึงนะครับภาษาอังกฤษมีการเอารับเอาคำศัพท์ต่างๆของภาษาไวกิ้งมาด้วยนะเช่นคำว่า hus ที่แปลว่าบ้านในบางประเทศนะครับเช่นอังกฤษสกอตแลนด์ชื่อสถานที่หลายแห่งยังคงแสดงถึงอิทธิพลของชาวไวกิ้งเช่นเมืองยอร์กในอังกฤษซึ่งมาจากชื่อเดิมว่าจอวิกหรือแม้กระทั่งเมืองดับลินในไอร์แลนด์ไวกิ้งนะครับยังมีอิทธิพลที่ยิ่งใหญ่ในการกระจายวัฒนธรรมของพวกเขาไปทั่วทั้งยุโรปเลย พวกเขาก็ยังมีอิทธิพลในการพัฒนาภาษา วัฒนธรรมการทำงานโลหะรวมถึงการใช้ระบบการเขียนที่เรียกว่ารูนซึ่งเป็นการเขียนที่ใช้สัญลักษณ์เพื่อแทนคำพูดตามตำนานของอักษรรูนนะครับได้กล่าวว่าผู้ที่คิดค้นอักษรรูนขึ้นมานั้นคือเทพเจ้าโอดินซึ่งเป็นหนึ่งใน3เทพเจ้าที่ชาวไวกิ้ง บูชาเพราะว่าชาวไวกิ้งนี่ครับบูชาเทพเจ้าในตำนานของนอร์สเช่น เทพโอดินเนี่ยเป็นเทพเจ้าแห่งปัญญาและสงครามแล้วก็เทพทอเทพเจ้า แห่งสายฟ้าเทพเจ้าฟ้าร้อง แล้วก็โลกินะครับเทพเจ้าแห่งการหลอกลวงการล่มสลายของยุคไวกิ้งและการเปลี่ยนแปลงการล่มสลายของยุคไวกิ้ง เกิดขึ้นจากหลายปัจจัยที่มีความซับซ้อนซึ่งเกี่ยวข้องกับ การเปลี่ยนแปลงทางในด้านการเมือง เศรษฐกิจ และสังคม โดยมีผลจากทั้งปัจจัยภายในและภายนอกที่ส่งผลกระทบอย่างลึกซึ้งต่อการขยายอาณาจักรไวกิ้งและทำให้ยุคไวกิ้งที่เต็มไปด้วยการโจมตีและขยายอาณาเขตค่อยๆลดลงครับเดี๋ยวเรามาพูดถึงการเปลี่ยนแปลงในยุโรปกันดีกว่าในช่วงกลางศตวรรษที่ 11 อาณาจักรในยุโรปเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองอย่างรวดเร็วโดยเฉพาะในอังกฤษและฝรั่งเศสการรวมตัวของอาณาจักรภายในประเทศเหล่านี้นะครับช่วยให้เกิดการป้องกันจากการโจมตีของชาวไวกิ้งได้ดียิ่งขึ้นการรวมอำนาจในอังกฤษหลังจากการเสียชีวิตของพระเจ้าแอเทเลสที่ 2 กษัตริย์แห่งอังกฤษในปี 1016 การเข้ามาของคานุตกษัตริย์แห่งเดนมาร์กและการสร้างอาณาจักรไวกิ้งในอังกฤษส่งผลให้เกิดความผสมผสานทางการเมืองระหว่างชาวอังกฤษและชาวไวกิ้งแต่เมื่อคานุตและผู้สืบทอดของเขาเสียชีวิตลงการเมืองของอังกฤษก็เริ่มผันผวนและเกิดการต่อต้านจากประชาชนอังกฤษก็เริ่มมีการร่วมตัวและฟื้นฟูตัวเองจากการปกครองโดยชาวไวกิ้งซึ่งในที่สุดนะครับการปกครองของไวกิ้งในอังกฤษก็ต้องสิ้นสุดในปี 1066 เมื่อวิลเลียมแห่งนอร์มังดีได้ยึดครองอังกฤษหลังจากสงครามฮัสติงไป โอเคเรามาในส่วนของการรวมอำนาจในฝรั่งเศสกันดีกว่าครับฝรั่งเศสนะครับก็มีการรวมอำนาจอย่างแข็งแกร่งในช่วงหลังจากการตั้งถิ่นฐานของชาวไวกิ้งในนอร์มังดี การรวมอำนาจทางการเมืองทำให้สามารถควบคุมและป้องกันการโจมตีของชาวไวกิ้งได้ดีขึ้นนะครับนอกจากนี้การเปลี่ยนแปลงในโครงสร้างการปกครองของอาณาจักรฝรั่งเศสเนี่ยก็ทำให้ชาวไวกิ้งในพื้นที่นี้ค่อยบทบาทน้อยๆลงไปครับเพราะว่าแบบ เหมือนสองอาณาจักรนี้เนี่ยครับ ประมาณว่าความสามารถในการทหารน่ะมันมากขึ้นแบบว่าเทคโนโลยีอะไรมัน คือแบบว่าทันสมัยมากขึ้นนะครับแล้วชาวไวกิ้งก็ไม่ได้มีอะไรมากใช่ไหมล่ะก็เริ่มอ่อนแอลงไม่ใช่อ่อนแอลงครับแบบสู้ไม่ได้เนาะแล้วก็ยังมีอีกหนึ่งในปัจจัยสำคัญที่ส่งผลต่อการล่มสลายของยุคไวกิ้งด้วยครับนั่นก็คือการยอมรับต่อศาสนาคริสต์ในสังคมไวกิ้ง ซึ่งมีผลกระทบต่อการเปลี่ยนแปลงในระบบทางการเมืองด้วยนะครับแล้วก็สังคมรวมถึงวัฒนธรรมของพวกเขา จากแต่ก่อนที่นับถือพระเจ้าโอดินทอร์และก็โลกิใช่ไหมแต่เปลี่ยนมานับถือพระเยซู ความเชื่อต่างๆนี้ครับมีผลกระทบต่อการปฏิบัติการทางการทหารแล้วก็วัฒนธรรมของพวกเขาชาวไวกิ้งก็ต้องหยุดการโจมตีและเน้นการสร้างถิ่นฐานอย่างสงบสุขการที่ราชวงศ์ไวกิ้งนี่ครับยอมรับ ศาสนาคริสต์และมีการเปลี่ยนแปลงทางวัฒนธรรมในแง่ของการปกครองทำให้ความรุนแรงนะครับของชาวไวกิ้งได้ ลดลงเป็นอย่างมากเลยแหละครับและนี่ก็คือเรื่องราวที่น่าสนใจเกี่ยวกับชาวไวกิ้งครับ เราก็จะได้เห็นถึงการเดินเรือที่ยอดเยี่ยมความกล้าหาญในการรบการตั้งถิ่นฐานและการสร้างอาณาจักรรวมถึงอิทธิพลที่พวกเขามีต่อโลกในทุกวันนี้หากทุกคนชื่นชอบเรื่องราวของชาวไวกิ้งนะครับแล้วก็อยากฟังเรื่องราวที่น่าสนใจแบบนี้ต่อไปก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องผมด้วยนะครับแล้วก็ถ้าหากชอบคลิปนี้ก็แชร์ไปเพื่อนๆฟังได้ด้วยนะครับก็ผมอาจจะพูดติดขัดบ้างหรือเรียงข้อมูลไม่ค่อย รู้เรื่องเท่าไหร่ <laughs> ก็ขออภัยด้วยนะครับผมก็ช่วงนี้มีความสนใจเรื่องเล่านะครับเพราะว่าฟังทุกคืนเลยฟังเรื่องราวก่อนนอนครับถ้าไม่ฟังนอนไม่หลับประมาณนี้ขอสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ